Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรา จะลองกลับบ้านเอง คือมันไม่ได้เรียกว่ากลับบ้านหรอก แต่ว่าเราจะกลับโรงแรมนะคะ ก็คือ ป๊าป๊าบอกว่าให้แบบลองกลับเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนแบบ ถ้าวันไหนป๊าไม่ว่างอย่างเงี้ยก็ต้องมากลับบ้านเองอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็เลย ลองขึ้น BTS เองนะคะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอด แต่ว่ามีเพื่อนนะคะ อย่าวิ่งดิ ไม่ได้วิ่ง เดินช้าเอง โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ BTS ค่ะ ทุกคนก็คือตอนนี้เรามาถึง BTS ช่องนนทรีแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> ได้ตั๋วไปสยามแต่เราไปลงเพลินจิต ก็คือแบบ เข้าใจผิดนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวค่อยไปซื้อตั๋วต่อที่นู่นนะคะ ไปขึ้นรถไฟกัน
และนั่งโดยเว้นระยะห่างระหว่างกัน ลดการพูดคุยในขบวนรถ
ไม่สนใจเลย
ทำความสะอาดมือก่อนและหลังใช้บริการขอบคุณค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลงสยามแล้วก็ไปต่อเพลินจิต แต่ว่า ต้องไปซื้อตั๋วใหม่ด้วย เพราะว่า <laughs> ตามนั้นค่ะ กดผิด ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สยามแล้วนะคะ ก็คือมั่วมากเมื่อกี้คือแบบเดินหลงแล้วก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด คือถ้าสมมติว่าไม่ได้มากับเพื่อนก็คือนอนที่นี่นี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหน ก็เดี๋ยวรอไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปลงเพลินจิต เพราะว่า นอนอยู่โรงแรมตรงสถานีตรงนู้นเลยก็ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ โอ้ยทุกคนเราเบลอเราเอ๋อมากเลยคือเลยสถานีสักตอนนี้อยู่นานาเมื่อกี้เพลินจิตแล้วมัวแต่อะไรไม่รู้เก็บของ เพราะของจะตกนะคะ ก็เลยแบบ นั่นแหละเลยตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้จะเดินย้อนลงไปทางอีกทางนึงอีกโอ้ ขอโทษคือแบบ กดตัวเองมาก สติสมองไม่มีแล้วตอนนี้นะคะ เบลอจัดเลย <laughs> ก็เดี๋ยวรอเนี่ยรถไฟมาพอดีนะคะ ก็เดี๋ยว ย้อนกลับไปเพลินจิตค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง อ๋อ
พอ พอ
อะไรคนอื่นก็กลับบ้านกันอย่างนี้ทุกวัน
ก็ใช่ต่อเหมือนแบบอันนี้ก็แบบงงมากเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้แล้วเดี๋ยวก็เพื่อนผิดนู่นนี่นู่นนี่ก็แบบงงจ้า
ใช่ไหม ไม่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามันจะเก่งขึ้นนะจะไม่ หลงทางอย่างนี้ นะ อ่ะจริงๆมันมี
ก็
shuttle bus ไปคอนราดด้วยแต่ว่าเกสบอกเกสจะเดิน
ไม่ก็ป๊าป๊าบอกถ้ารอรถตั้ง15 นาทีแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยเดินไป5
เออ
นาทีป๊าป๊าบอกก็เดินไปดีกว่า
ก็ประมาณนี้อ่ะเดินแล้วกันโอเค
ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็เหมือนเดินแบบกี่กิโลเนี่ย
<laughs>
เยอะ
เออน่าประมาณกิโล2 กิโลแหละไม่เยอะหรอกขนาดนั้นหรอกมั้ง
ร้อนมาก ก็เอาเป็นว่า <laughs> รอดครึ่งไม่รอดครึ่ง
แล้วก็ใครยังอยากจะดูรีวิวโรงแรมของ Conrad Hotel นะคะ ก็ดูได้ที่ช่อง 2Madames TV
ใช่ค่ะ โรงแรมสวยมาก ให้ดูแบบชวับชวับล็อบบี้นิดนึง ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กด
จะให้อยากให้เกรซไปไหนด้วยตัวเองอยู่นะฮะ บอก
<laughs> มา
คอมเมนต์ด้วยเดี๋ยวส่งเกรซไปถ่ายคลิป
มา ใจเย็นๆนะก็
<laughs> บ๊ายบายค่ะ